สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคม 2566 นะครับผมแต่ละราศี จะมีเกณฑ์อะไรบนกระดานเราบ้างครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมด้วยนะครับ ครับในเดือนตุลานะครับผมมีดาวอะไรเป็นยังไงและตำแหน่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมครับวันที่3ดาวอังคารนะครับผมย้ายจากราศีกันนะครับผม มาอยู่ทางนี้นะครับผมดาวอังคารหมายเลข3ต่อมาวันที่15นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้ามาในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งประเกษตรนะครับผม เพราะว่าอังคารถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือเกษตรฟังตรงข้ามก็คือประเกษตรฟังแล้วประไม่ดีแน่นอนนะครับผม เป็น ถ้าเป็นเกษตรเขาว่ากันว่าดีนะครับผมอ่ะ ต่อมาวันที่15นะครับผมดาวพุธ ดาวติดต่อสื่อสารเจรจามาวันที่15ได้ตำแหน่งหลังจากอุดก็คือ อุจจาภิมุขนะครับผม ส่วนวันที่17ตุลาคมดาวราหูของเราดาวร้าย ย้ายไปละ ส่วนวันที่18ต่อมาดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่ง อันนี้อุดนะครับผมตำแหน่งสูงสุดอันนี้ตำแหน่งกลายเป็นต่ำสุด ฟังแล้วก็มีทั้งปรับทั้ง นิดนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตรงข้ามกับอุดขึ้นมาก็ฟังแล้วดูเหมือนอะไรอะไรจะไม่ค่อยดีนะครับผม แต่ keyword ของผม มีอะไรกันบ้างที่ร่วมธาตุกัน นี่ไฟดินธาตุลมนะครับผมธาตุลมธาตุลมธาตุลมอ้าวเข้ากันหมดเลย3ดวง แถมมีอะไรเล็งกันอีกตั้งบ้าง นี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมนะครับผม และมันเป็นรูปอะไรนะครับผมจากของเก่าเดือนที่แล้วที่เราคุยกันคือ หอก ปลายหอกเล็งเข้ามาที่ตำแหน่งนี้ตอนนี้ปลายหอกได้ถูกแตกแล้วทำลายแล้ว โอกาสการคืบหน้ามาแล้วแล้วคราวนี้เราเห็นเป็นรูปตีโกนกันปุ๊บ แถมเป็นว่าวใหญ่อีกต่างหากนะครับผม จากที่บอกว่าจะมีอุดและนิดนั่นก็เป็นเทคนิคและวิธีการต่างๆนานา แต่สิ่งอะไรที่ดีๆกำลังจะเข้ามาให้แต่ละราศีดีแน่ๆครับผม ในการย้ายของราหูก็จะมีข้อร้ายแต่อันนี้มุมที่ดีๆจะมีให้ทุกราศีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเดือนนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมของแต่ละราศีกันครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับผมชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างสำหรับเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีพฤษภอ้าวปกติจะใช้หมึกแดง อันนี้ผิดไปซะละเป็นหมึกน้ำเงินอ่ะชาวราศีพฤษภอยู่ในตำแหน่งนี้กันนะครับผมครับ อันดับแรกเลยให้มองกันนะครับผมดาวศุกร์ของเราเข้าธาตุไฟมาเล็งกับดาวเสาร์ของเราตรงนี้นะครับผมให้ระวังนะครับผมเรื่องของอะไร ดาวศุกร์ของเรากิเลสเงินทองความรักนะครับผมดาวศุกร์ของเราเข้าธาตุไฟแล้ว แย่กว่าเดิมมาเล็งดาวเสาร์อีกต่างหากนะครับผมเกณฑ์แรกเลย น้ำเจอไฟครับผม น้ำเผาไปเรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวหมด พอเจอไฟอยู่ข้างล่างกันนะครับผมอ่ะความรัก ความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะครับผมความรักมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันงองแงงงแงงกันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ครับผมอันดับที่2นะครับผมให้ลองเป็นเรื่องของความการเงินกันบ้างการเงินอยู่ในธาตุไฟก็เร็วอยู่แล้ว มีค่าใช้จ่ายสูงมี saving กันไว้นะครับผม แล้วก็มาเล็งกับดาวเสาร์อีกค่าใช้จ่ายอะไรพบอะไร1 2 3 4อ้าวมาพบพันธุนี่เองนะครับผม ซ่อมบ้านซ่อมรถอ่ะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมเกณฑ์ที่จะใช้อะไรไปกับอะไรนี่ปุ๊บ เข้าราศีอะไรราศีสิงห์เลยครับผมของมันต้องมีอ่ะแบบนี้ของยี่ห้อนี้ต้องมีต้องไม่ได้ไม่มีไม่ได้มันต้องมีมันเป็นหน้าเป็นตาก็เป็นเกณฑ์หนึ่งอันนะครับผม ส่วนอันนี้คือข้อเกณฑ์ร้ายนะครับผมเกณฑ์ร้ายอันดับที่2อ้าวเรื่องเงินชัดเจนเลยดาวราหูของเราย้ายเข้าภพลาภะมาแล้วก็ไป มาขอให้มันมาก่อนนะไปก็รีบว่ากันอีกเรื่องนึงแต่มี saving ไว้ดีกว่าครับกลัวไปมากกว่ามา ครับส่วนดาวในมุมดีของเราทำมุมตรีโกณกันเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะมีเกณฑ์อะไรกันบ้าง1 2 3 4 5 6 พบอริตอนนี้ดาว อังคารดาวพุธดาวอาทิตย์ของเราเข้าในภพอริของเราแล้วนะครับผม ดาวทั้ง3ดวงมารวมตัวกันช่วยแก้ปัญหามันมีปัญหาอะไรเอาว่ามาเลย ภพอริของเราตรงนี้อ่ะ ดาวอังคารของเราในตำแหน่งนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องของ เดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าได้ตำแหน่งประเกษตรอันนี้ได้ตำแหน่งนิดฟังแล้วก็จะดูแย่นะครับผมแต่พอดีทำมุมตรีโกณกัน ร่วมธาตุกันแล้วก็ตรงนี้กัน ดาวอังคารเราอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับผมมันจะแปลว่าอะไร เหมือนจะพยายามแต่ความสำเร็จไม่ค่อยได้ดั่งใจเกิดขึ้นครับผม ส่วนดาวพุธในตรงนี้ ถึงพยายามไม่สำเร็จเราก็พยายามต่อไปมีเป็นผู้ที่มีความพยายามสูงนะชั่วโมงนี้มีปัญหาอะไรก็เข้ามาแก้กันนะครับผมส่วนดาวอาทิตย์ตัวนี้ที่บอกว่ามันได้ตำแหน่ง ตรงนี้อุดได้ตำแหน่งนิด โอเคทุกๆอย่างถ้าเป็นเรื่องของการทำเกี่ยวกับเรื่องของให้ผู้อื่น ทุกอย่างให้ความสำเร็จได้ดีเนื่องจากดาวพฤหัสของเรานั้นให้คุณอยู่ตรงนี้ เรามาดูเรื่องของอะไร1 2 3 4ดาว7ดาวการงานอยู่ในภพการงานพอดีเลยณชั่วโมงนี้นะครับผม ทำงานโอกาสมีความสำเร็จสูงมาก งานมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของการวางแผนระยะยาวเกิดขึ้น ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีๆเพราะว่าเกณฑ์มุมปลายหอกของเดือนที่แล้วของเรานั้น ปึ๊บปึ๊บดาวราหูได้ย้ายแล้วดาวพฤหัสได้เข้ามานำตัวนี้แทนครับผม เรื่องของการเงิน เราแก้ปัญหาการเงิน จากการทำงานด้วยทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมอันนี้คือเกณฑ์ที่ดีของเดือนนี้เลยนะครับผมคาบเกี่ยวกันไปถึงเดือนหน้าเลยด้วย ครับโอเคเกณฑ์อื่นๆก็คงน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับผมตามที่บอกกันไปนะครับผมขอให้โชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีพฤษภครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคมนะครับผมที่ผมบอกกันไปแล้วว่ามีลักษณะของการตรีโกณที่เข้าในมุมดาวของเรานะครับผม บวกกับเป็นว่าวใหญ่อีกหนึ่งอันนะครับผมตรีโกณกันนะครับปึ๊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 บสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมความหมายของมันก็คือทำอะไรสำเร็จโดยง่ายนะครับผมเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นครับผม ส่วนเป็นว่าวใหญ่อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ ราศีที่ได้รับโชคไปก็ตามนั้นนะครับผมราศีที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับผมเดี๋ยวพอมุมมันเข้าอะไรอะไรที่ดีๆมันก็จะเข้ามาครับผมทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะครับผม เดี๋ยวจังหวะดีๆก็จะเข้ามาแต่ถ้าที่ ราศีไหนที่เข้ามาดีๆก็ไขว่คว้ากันเอาไว้นะครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งกันนะครับผมสำหรับเรื่องของ คอมเมนต์นะครับผมกำลังใจดีๆที่เข้ามาให้กันนะครับผมก็ขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับส่วนคำแนะนำอะไรที่ดีๆเข้ามาผมจะเอาเก็บไว้เป็นปรับปรุงนะครับผมครับ ก่อนจะจบนะครับผมฝากอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพิ่มเติมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ